ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธี เพิ่มยอดถูกใจแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามหน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิปช็อตคลิปเดียวนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกเพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน2ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมด้วยกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนในบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับ เพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวแบบรวดเร็วทันใจแล้วกันนะครับในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวที่2แล้วกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับผมก็อย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับแล้วก็กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มยอดถูกใจแล้วก็เพิ่มยอด ผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะผมเอาสัก100คนละกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่2บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้ราคาสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่าเราดำเนินการนะครับผมส่วนนี้เป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์แฟนเพจ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม2บาทนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดถูกใจและเพิ่มผู้ติดตามไปนั่นเองนะครับผม100คนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะครับผม True Money Wallet 2 Apple Wallet แล้วก็ Cryptocurrency แล้วก็มี Chiu Pay นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR Code 2 Apple Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะครับผมจะได้รับโบนัสเพิ่ม 15% เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผมคริปโตเคอเรนซีก็จะได้รับโบนัสเพิ่ม 10% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 3,000 บาทขึ้นไปนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าใจไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนานาครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับผมตรงซ้ายมือหมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผมFacebook ของเราก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะครับผมเพิ่มยอดไลค์โพสต์บวกอีโมจินะครับเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะผมเพิ่มถูกใจผู้ติดตามแฟนเพจนะครับเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะผมเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอคลิป reel นะผมหรือว่าจะมีเพื่อคนดูและสตรีมสดก็มีนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมมีแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วเพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับก็ไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์ก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่น 15% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy link ของเราแล้วก็กดส่งเพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า แฟนเพจ Facebook ของเราเลยนะผมว่ายอดถูกใจกับยอดผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มียอดถูกใจ 186 คนนะผมผู้ติดตาม 182 คนนะผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะผมยอดถูกใจกับยอดผู้ติดตามของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมขึ้นมาเป็น 286 กับ 282 คนแล้วนะครับถือว่าเร็วๆมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับสำหรับออเดอร์ไหนนะครับผมที่ล่าช้านะครับกรุณารอสักครู่นะครับเพราะว่าระบบกำลังรันตามคิวให้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ